สวัสดีครับ สวัสดี 11 ท่านนะครับ มันต้องเดินอ้อมนะครับ เดินอ้อมทางที่มาเก็บเห็ดแหละครับ ทางที่มาเก็บเห็ดเมื่อวานนี้ครับ พาทุกคนมาเก็บเห็ดนะครับ ต้องเดินอ้อม เดินอ้อมมาแล้วนะครับ ทักทายทั้ง 60,000 ล้านดวงตานะครับ 60,000 ล้าน บ่ได้ดูคน คนเบิดโลกก็ยังบ่หลายส่ำอันคนเข้ามาเบิ่งข่อยเด้ <laughs> 60,000 ล้านมาเด้ โอ้ คนโพดโพแท้ 60,000 ล้านคนพุ้น <laughs> คนบนโลกนี่ก็ยังบ่หลายส่ำเลยเนาะ มาแต่ต่าง มาแต่อิหยังเกาะ มาแต่ต่างอากาศบ่ ดาวอังคาร ดาวพุธ ดาวศุกร์ ดาวเสาร์พุ้นบ่ <laughs> หมาผมมันติดผมนะครับ มันไปดีดี ผมขยับตัวก็ไม่ได้เลย มันติดเลยนะครับ เวลาผมสิไปไส ถ้าผมย่องไปเนี่ย หูมันก็ดี มันก็สิฮู้เบิดว่าผมไปไส เป็นตั้งแต่นี้ก็ยามมันนอนหลับ หรือว่าผมขี่มอเตอร์ไซค์ ขนาดขี่มอเตอร์ไซค์มื้อเช้ามันยังลอยไปนำผม แล่นนำนะครับ แต่ผมขี่เร็วมันเลยบ่ทันผมนะครับ อย่าหยอกกัน สวัสดีครับ แน่แน่แน่ ทะเลาะกันเฮียงนั่นนี่ หยอกกันไปหยอกกันมาก็กัดกันนะครับ ตัวดำๆนั้นเป็นตาซังครับ ตัวดำๆมันเก่ง มันเก่งกว่าเพื่อน โดนบ่พี่น้อง โอ้ เห็ดหลายหลายทุกคน เห็ดขาวๆด้วย เห็ดเด้อ มันเห็ดกินบ่ได้ เห็ดกินได้อยู่แม้แต่ว่ากินแล้วสิตายนะครับ คนตาย <laughs> บ่เห็ดกินบ่ได้เด้ครับ เห็ดกินได้อยู่ แต่ว่ากินแล้วสิตายจั่งซั้นนะครับ บ่ว่าเห็ดกินบ่ได้ ควายผมไปไหนหมดเนาะ อยู่นี่บ่เนาะทุกคน เออ ขึ้นมาแล้วนะครับ ควายผมอยู่ตรงนี้ นั่นแหละครับ อยู่ในนี้ ควายผมมันจะอยู่ตรงนี้ครับ บรรยากาศดีๆครับ ตรงนี้วิวสวย นี่ครับ ควายผมจะอยู่ตรงนั้น ทักทายกันครับ นี่ครับ ทุกคนสวยไหมครับ สวยไหม วิวสวยงามมากเลยนะครับ ทุกคน สวยงามที่สุดเลย ทักทายกันนะครับ ทักทายกัน น้องควายก็กินหญ้าตรงนั้นนะครับ ทุกคน นะครับ น้องควาย ทักทายสบายดีตอนเย็นนะครับ กินหญ้า กินหญ้าลูก ก็สิมีเสียงเพิ่นตัดหญ้านำนะครับทุกคน เพราะว่าเพิ่นตัดหญ้านะครับ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยเด้อครับผม เป็นกำลังใจให้กับบ่าวนวัฒน์นำครับ ผมก็พาทุกคนมาเลี้ยงควายคือเก่าล่ะครับ ยุงหลายเลยครับ ยุงหลาย เป็นยุงลายนะครับ ตัวเล็กๆ นะครับ อันนี้จะเป็นป่ายางนะครับ ป่ายางพารา โอ้ย ทุกคนง่วงนอนอีกแล้ว ง่วงนอน ทุกคนง่วงนอน กลางคืนก็นอนอยู่ดี นอน นอนบ่เต็มที่